สิ่งที่พระเจ้าท่านสอนเนี่ยมีอยู่สองเรื่อง นะครับ คือเรื่องความทุกข์และความดับทุกข์ ถ้าใครฟังผมพูด หรือว่าแบ่งปันธรรมะเนี่ย ผมก็จะพูด แค่นี้แหละเรื่องความทุกข์และความดับทุกข์แล้วก็การปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ว่าเราทำยังไงในฐานะฆราวาสนะครับ บางคนไม่มีโอกาสไปวัด บางคนไม่มีโอกาสได้บวชอย่างผมเนี่ย บวชก็บวชตามประเพณีเฉยๆ15 วัน <laughs> อยากบวชตลอดชีวิต แต่มัน ไม่รู้เป็นเพราะอะไรมันบวชไม่ได้นะครับ มีอยู่คราวหนึ่งเนาะผมเข้าไปดูใน YouTube อ่ะไปอ่านธรรมะท่านอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์อ่ะ ท่านเป็นตอนนั้นท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ อาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์นี่ท่านเป็นลูกศิษย์ของพ่อพุทธทาสนะครับ ก็มีอยู่คราวหนึ่งท่านไปกราบหลวงปู่ชาที่วัดหนองประพง นะครับ ก็ไปคุยธรรมะกันนะครับ หลวงปู่ชาท่านก็เล่าเรื่องประวัติวัดหนองประพงให้ฟัง ว่ามันมีความเป็นมายังไงมีผีเจ้าที่มีอะไรอย่างเงี้ยก็เล่าต้องไปหาฟังกันเนาะ ว่ามีพ่อด่างมีผีเจ้าที่ คราวนี้อาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์นี่ท่านก็เป็น ลูกศิษย์เอกและหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยท่านก็ ปฏิบัติธรรมคือมันก็ความเห็นเดียวกันแหละนะแต่ว่าท่าน จะไม่พูดเรื่องวิญญาณเรื่องผีเรื่องอะไรเงี้ย ก็ท่านจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบไกลตัว แล้วก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะงมงาย นี่หลวงปู่ชาท่านเล่าเรื่องอย่างเงี้ยท่านก็ อาจารย์สัญญาก็จะมีน่าจะมีอคติอยู่ในใจอ่ะอย่างนี้หลวงปู่ชาก็งมงาย เชื่อเรื่อง ภูตผีปีศาจอะไรเงี้ยเนาะ ก็คุยกันไปเนาะคุยกันไปก็ พอหลวงปู่ชาท่านพูดจบเล่าประวัติให้เสร็จปุ๊บก็ อาจารย์สัญญาก็เลยแย่หลวงปู่ชาว่าเอาอย่างนี้มันก็มีผีสิครับคือหมายถึงว่าไปแย่ว่า หลวงปู่ชาเนี่ยต้องมีความคิดเรื่องภูตผีปีศาจวิญญาณตายแล้วไปเกิดอย่างเงี้ย เหมือนเอาไม้ไปแย่รังแตนอะ ไปแย่ แบบแตนอยู่ในรังอะเนาะเหมือนไม้ไปแย่หลวงปู่ชาสวดทันทีเลยว่า เหมือนคนเกิดไม่ได้เอ้ยเหมือนคนบวชไม่ได้ เหมือนคนบวชไม่ได้ ลึกซึ้งนะครับถ้าเกิดคนฟังจะ ถ้าฟังดีๆแล้วจะรู้เลยว่าโอ้โหลึกซึ้งมากผมว่าสะอึกเลย ผมถูกใจมากเลยคำนี้เหมือนคนบวชไม่ได้ คือความยึดมั่นถือมั่นเนี่ย มันไม่ใช่ก่อภพก่อชาติยึดมั่นถือมั่นไม่ใช่เฉพาะในชีวิตเราเป็นๆนะ เรามีลมหายใจเราเนี่ยความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนเนี่ยมันยึดมั่นถือมั่นกระทั่งแบบข้ามภพข้ามชาติเลยอย่างพ่อด่างเนี่ย ผีเจ้าที่เนี่ย มัน ยึดว่าเป็นตัวกูของกูอ่ะที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านสอนนั่นแหละ อาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์เนี่ย ถึงกับคือพยักคืออะไรพงกหัวอึกอึกอึกเลย คือคนมีปัญญาเนาะ ครูบาอาจารย์ท่านจี้นิดเดียวแหละรู้เลย คือเราปฏิเสธเรื่องภพชาติไม่ได้ ตายแล้วเกิดตายแล้วสูญอย่างเงี้ยเป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งคู่พระเจ้าท่านบอกไว้ ให้อยู่ปัจจุบันก็จริงแต่เราปฏิเสธชีวิตหลังความตายไม่ได้เราไม่รู้เราปฏิเสธว่ามันไม่มีไม่ได้นะครับ ถ้ามันจะมีก็เพราะปัจจุบันนี่แหละเป็นเหตุ อาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ก็หลังจากนั้นท่านก็โอ้โหคุยกันมันเลยกันเนี้ยคือมันเห็นเหมือนกันตรงกันแล้วหลวงปู่ชาท่านสื่อธรรมะได้ลึกซึ้ง ได้แบบตรงไปตรงมาชัดเจน คือครูบาอาจารย์สององค์ที่ผม ฟังเนาะฟังบ่อยมากก็มีหลวงพ่อพุทธทาสกับหลวงปู่ชานี่แหละ เพราะอะไรเพราะว่ารู้สึกถูกจริต <laughs> ท่านสอนตรงดีสอนได้ชัดเจนนะครับ